เมื่อลูกค้าเจอยิ้มหวานช่างโนไปถึงกับยิ้มไม่หุบเลยครับ <laughs> ลูกค้าบอกได้เจอตัวจริงสักทีวันนี้มาดูแนวทางแต่ง Mitsubishi Attrage กันบ้าง เลือกไว้เป็นล้อ RPF1 4 Back Home ล้อ Flow Forming น้ำหนักเบางาน NK โอบรับด้วยยาง Bridgestone RE 004 195 55 R15 ตอนแรกคุยกันไว้แค่ล้อยาง พอมาเจอชุดเบรกก็อดใจไม่ไหว โดนเป็นชุดเบรก AP Racing CP 7600 คาลิปเปอร์สีแดงขนาด 4 pot hub กลางสีทองชุดจาน Type 3ขนาดจาน 285มิลลิเมตรและค่าสินสอดชุดนี้จบไปที่ 57,400 detail ในการประกอบล้อยังคงเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางตรง mark จุบลมการเติมลมปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดระหว่างรอหลังร้านเรามีคาเฟ่สวยๆด้วยนะมาเริ่มที่การประกอบชุดเบรกกันดีกว่าอันดับแรกก็ทำการประกอบขาคาลิปเปอร์จากนั้นก็ทำการประกบจานเข้าไปที่ตัวรถไม่ต้องห่วงครับ detail ในการประกอบเบรกเนี่ยเราใส่ใจทุกขั้นตอนและใช้เวลาเพียงไม่นานชุดเบรกก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับทำการไล่น้ำมันเบรกและ recheck ชุดสายน้ำมันเบรกให้เรียบร้อยครับก่อนใส่ล้อใหม่ทุกครั้งทางเราทำการเตรียมพื้นผิวดุมให้เรียบร้อยแต่ถ้าว่าไอ้ลายล้อที่เลือกมาจากบ้านเนี่ยมันใส่เบรกไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็น TC 105N คุณลูกค้าบอกล้อลายไหนก็ได้แต่ขอให้ใส่เบรกได้ก็พอ